โอ้โห อะไรกันเนี่ยมีโคลนมีบันไดมีทางลาด
เปลี่ยนแปลงฉากกันสักหน่อย
เอาละครับเปลี่ยนมาแล้ว
ค่ะ
ปกติแล้วนี่นะฮะเกมกีฬาการไถนาก็คือการเอาแขนพลังแขนนี่นะแล้วก็ขาข้างหลังอีกคนหนึ่งยก
มีคนยก
กระไถไปนี้เริ่มต้นการแข่งขันยังไง ก็แสดงว่าต้องไป เหมือนกับคานนะอยู่บนนู้นเลยนะครับที่จุดสตาร์ทเลยโอ้โหตอนลงนี่ก็ต้องประสานงานให้ดีนะคนที่จะ
ครับ
หัวทิ่มได้
แล้วคุณโหน่งจะสาธิตใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ได้จะได้เห็นจะได้เห็น
อย่างนั้นเดี๋ยว ผมต้องหา
ผู้
น้องๆผู้ช่วยน้องๆนะครับ
ช่วยสักนิดนึง
ผู้ที่เต็มใจ
แม่ และผู้โชคดีประจำวันหยุดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
เต็มใจแล้วครับเราเอาใครไม่ได้นะฮะนอกจากจะเป็นน้องของตะเภาแก้วตะเภาทองนะครับ
นอกจาก น้องคนนี้ครับตรงดิ่งเข้าไปเหมือนแรงดึงดูดพิเศษครับ
มา
นี่ครับน้องกระเพราไก่ของเรานั่นเองแม่เดินลงมาสีหน้าท่าทางเต็มใจแบบเสียไม่ได้ยังไงไม่รู้
วันนี้กลับบ้านไปประสบการณ์เพียบ อ๋อ
นั่น
เอาล่ะคุณโหน่งนะกับน้องกะเพราหมู
ถอดวิกครับ และเดี๋ยวจะร่วมสาธิตพร้อมกับคุณโหน่งดูลีลาของเธออีกครั้ง
สาธิต ระหว่างนี้ก็จะเป็นการอธิบายกติกาไปนะครับนี่แหละตรงนี้แหละครับจุดที่มันยากที่สุดก็คือ พลังของแขนที่จะต้องอยู่ตลอดไป
ขาหรือตะเกียบ
ทางลาดอย่างเดียวก็ลำบากแล้ว
นี่มันแขนหรือตะเกียบเนี่ย
อ๋อ ก็จะเป็นการลงไปนะฮะแล้วก็ต้องลาดลงไปโอ้โหพลังแขนนี่ต้องแข็งแรงมาก
ดีซะด้วย
ประมาณแค่นี้ผมก็จะไปซะก่อนแล้วไงไต่ขึ้นเหรอฮะ
ขึ้นไปนี้ครับ
โอ้โห มาลงอีกเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหแข็งแรงมากมือ แล้วต้องแล้วนี่ฮะ
เลี้ยวโค้ง
ตีโค้ง โอ้โหนี่โหดครับโหด
ต้องลงกันในนี้เลยครับ
แล้วลงคอไหมเหรอฮะเปรมจะลงไปแล้วเปรมเขาลงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาละ โอ้ยเอาแล้วสิ เอาเป็นว่า เอาสาธิตแค่นี้แล้วกันนะฮะโอ้เดี๋ยวเอาปรบมือให้เปรมก่อนปรบมือให้เปรมก่อน โอ้โห อ้าวตรงนี้นี่บ่อโคลนนี่ครึ่งทางเท่านั้นเองยังไม่จบนะฮะต้องมาที่บันไดอีกขึ้นบันไดมาโอ้โหเพราะฉะนั้นต้องแข็งแรงมาก
ใช่
ครับ
ถ้ามือทรุดไปทำไงฮะ
มือ
ดันขึ้นมาได้ครับ
ได้ขึ้นมาใหม่ได้เสียเวลาไปเอง
ครับ ครับ
มาเจอบ่อทรายโอ้โห
หินจะหนืดเนี่ย
มันจะไม่มีพลังครับเวลาเราไปเดินในทรายไหมฮะขาเขือมันจะไม่มีตัวจิกตัวอะไรเงี้ยมันจะลำบากมากแต่แล้วไปที่
เบาะครับ
ไปบ่ออีกแล้วฮะ
ครับ
เบาะนี้เป็นเบาะนุ่มหรือเบาะแข็งครับ
บ่นุ่มครับ
บ่อนุ่มครับ
เบาะนุ่มนี่โอ้โห มันจะหมดแรงหลังจากนี้เนี่ยบ่อโคลนอะไรถือว่าสุดโหด
ครับ
บ่อพิฆาตเลย มันจะหมดสภาพตรงนี้แหละ สุดท้ายถึงได้ไต่ขึ้นอีกทีหนึ่ง
ครับตัวนี้ต้องปีน
โอ้โห
ขึ้นครับ
แสดงว่านี้ยิ่งมาบ่อสุดท้ายแล้วมาเจออันนี้
ครับ
มันจะซุดอยู่แถวนี้ก่อนนะ มันจะขึ้นไม่ไหวนะ
ครับ
โอ้โหอันนี้ต้องว่าเก็บสุดท้ายนี่แบบหยดสุดท้ายเลยต้องโชว์พลังของแขนเลยทีเดียว นี่แขนใครเนี่ยใครเป็นคนลากใครเนี่ย
ผมครับ
ตอนนี้เป็นคนถือขา
ครับ
แล้วทำไมตัวใหญ่ไม่ลงแขนอ่ะ เสียให้เพื่อนเสียสละให้เพื่อน
ครับ
เอาละเอาละเข้าประจำที่ไว้ก่อนเอาละฮะดูทหารเรือก่อนนะครับนี่คือกีฬาประเพณีที่ทหารเรือได้เล่นกันนะสนุกสนานเพื่อเรื่องราวของพละกำลังผลจะเป็นอย่างไรเวลาจะเป็นอย่างไรและจะท้ากันอย่างไร สุริยันจะเป็นคนที่ยกขานะครับ ด้วยความเสียสละ ให้อาคมโอ้โห โชว์พลังด้วยทุกอย่างพร้อมนะครับเพราะว่า พลังของแขนนี่ต้องเสียไปมากนะฮะต้องรีบนับเลยนะครับพร้อม ไปครับลงแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากครับ โอ้โหตายเลยจริงๆนะครับตีคอแล้วครับลงคอแล้วครับลงคอแล้วครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนโอ้โหไถได้ทำไมเร็วเหลือเกิน โอ้โหทำไมเร็วมากเหลือเกินปั๊บลงแล้วครับลงแล้ว ปั๊บไป ขึ้นแล้วครับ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 มาเริ่มครับมาเริ่มมาเริ่มครับมาเริ่มเร็วเร็วเร็วมาเริ่มครับ มาเริ่มครับ มาเริ่มครับมาเริ่มครับขึ้นไปขึ้นครับขึ้นไปขึ้นขึ้นไปขึ้นครับปั๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้
แม่สุดยอดจริงๆ
โอ
ตรงเดี๋ยวก็ได้อยู่ตรงนี้ได้อารมณ์ก็ได้อารมณ์ก็ได้นะครับโอ้โห
้ ขึ้นยากอะตรงนั้นอะ
แม่ เวลาเร็วมากเลยนะครับตะกี้เราดูเปรม ไม่เป็นแบบนี้เลย เปรมอันนี้พูดเร็วมากแต่มาหยุดตรงสุดท้ายบอกสุดท้าย
ขึ้นยาก
ตั้งหลักอยู่นานตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตรงนี้มันจะชันครับมันจะมีความลื่นครับ
อ๋อมันไปไม่ได้แน่นอนแล้วก็เห็นถูมือใหญ่เลย
ครับ
สูตรเราคือ
ถู
ลบโคลนก่อน
ครับ
แล้วของสุริยันทำไงฮะรอจังหวะ
ครับแล้วพุ่งขึ้น
พุ่งเลย แล้วก็เอ๊ะเขาจะไหวไม่ไหวเขาจะพันยังไงเพราะถ้าเกิดก้าวขึ้นมาบนนี้ร่วงแน่นอนอ๋อสุริยันรอ พุ่งเลย แม
แสดง่ว่าคนดันนี่ก็สำคัญนะ
โอ้ประสานงานกันอย่างดีมาก
คนไถเนี่ย คนไถเนี่ยสำคัญ
ฝีมือดีจริงๆใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ
ไวดีจริง เท่าไหร่คะ
32 วินาที โอ้โห
น้อยมาก
ถือว่าสองท่านนี้พอใจไหมฮะ
พอใจครับ
โอ้โหเก่งจริงๆนะฮะ
แต่ดิฉันเริ่มหนักใจคนของเรา
32 วินาทีโอ้โห
เพราะคนของเราท่าทางแขนไม่แข็งแรง
เขาเร็วมากจริงๆใช้ได้นะคุณกศักดิ์
เร็วมาก
ไม่อย่างเขามันรู้จังหวะไงพอคนหลัง ส่งพุ่งปั๊บข้างหน้าก็ต้องหัวทิ่มไปเลยพุ่งไปเลย
ดันเลยดัน
ตามเลย
อันนี้ของเราจะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ทำไมครับ
ข้างหลังพุ่งปั๊บข้างหน้าจะหัวลง
เอ้าแล้วต่อยังไงดี32 วินาที
ต่อให้เขาหน่อยไหม
ต่อให้เท่านึงเลยครับ
เท่านึงเลยเหรอ
พอให้เท่าหนึ่งพอนึกว่าตัดครึ่งเดียว พอคูณ2เลยเหรอ
ให้เท่าไหร่ครับ
เพิ่มให้อีกเท่าตัวเลยครับ
เหมือไหม
ต่
เหมือ
อเวลาคือมีเท่าไหร่นี่ต่อให้เท่าหนึ่งเลยคูณ2 เลย
บอกเอาบอกเอา
เหมือนว่า
เหมือบอกเอา
เดี๋ยวครึ่งหนึ่งนะตอนนี้มัน32นะฮะบอก
ก็เป็น 64
64ก็คือนาที 4 นาที4
นาที 4วิ
1 นาที 15ครับ
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
4 ลงตัวแล้วก็จะให้นาที10ให้นาที15อีก
ดูถูก
ไม่เอา
เอาเท่าไหร่
ไม่เอาใช่ไหมเขาต่อให้เนี่ย
เอา
ถ้าเกิดไม่ได้อีกเที่ยวหนึ่งล่ะ
ต่อให้3 คนไปเลยครับ
โอ้
โอ้ทหารเรือใจถึงนะใจถึงนะ
แม่วันนี้หยามถึงถิ่น หยามถึงถิ่นเลยตกลงเป็น2เที่ยวนะถ้าเที่ยวแรกได้ก็จบไปเลยเพราะ 2คนแต่ถ้าเที่ยวแรกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อีกเที่ยว
เที่ยวที่2 นี่เป็น3คนเลย
สามเลย
แล้วเวลานี่ถ้าคูณ2นี่จาก32เป็น64นะบวกไปเป็นอีกเป็นนาที15เลย ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ เอาละเอาละ กริกกรมายื่นเลยมาแล้วเป็นยังไงวิเคราะห์ดูแล้ว
ผมว่าทำได้ครับ
โอ้โห หญิงสาวบ้างออยว่าไง
ได้แล้วกันค่ะ
โอ้โห ทุกคนเชื่อมั่นในเครดิตที่ได้สร้างสมมา
เพราะอะไรถึงได้จ้าน้องเอ๋ยจ๋า
อ้าวอาจารย์ศักดิ์
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ได้
นี่ถึงวิเคราะห์ถึงกึ๋นเลยนะยืนยันว่าไงก็ไม่ได้ด้วยโอ้โห เอาละครับได้สองท่านคุณกจรบอกไม่ได้อยู่เพียงท่านเดียว เอาละครับ สูตรครับสูตรวิธีการจะทำไงฮะ
ก็คงจะนึกถึงพวกตัวตุ๊กแกก่อนนะครับ
ตุ๊กแกมันจะติดนะ
มือเขาจะเหนียว
โอ้
เราจะเอาตรงนี้มาใช้ครับ
เอาตุ๊กแกมาใช้ส่วนหนึ่ง
แปะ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 ถูกนึงปั๊บซิมซิมซิม
นี่แล้วคุณตีเขาไม่ตีหมุยตีหมุยไปเลยเหรอ ขอโทษอ่ะ ไปเรื่อยละเอาละเอาละเอาละถ้าได้นะครับ1 นาที 15ได้นี่จบไปเลยนะครับ
เฮ้ย อีกข้างเอา
ข้างนึงไม่ไหวไปทีละข้างก่อนได้ไหม
ข้างเลย
กติกาต้องยกสองข้างครับโอ้ เอาละเอาละ พร้อมทุกอย่างพร้อมเตรียมตัว ไปแล้วครับเอาละครับลงแล้วครับลงแล้วครับไปได้ดีครับไป โอ้ยตีโค้งตีโค้งตีโค้งแล้วครับตีโค้งลงโค้งระวังระวังครับโค้งระวังโอ้ยไปได้แล้ว เร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว เร็ว หน้าระวังหน้าระวังขึ้นไปครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โมนี่นะครับระวังที่สุดไปได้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 เอาแล้วครับตอนนี้นะครับ เวลาดีแล้วกัน30 กว่านาที 30 นาที แล้ว ไป ไปแล้วครับ31 51 7 53 53 56ยังไม่ถึงนาทีเลย58 59 1 นาที1 นาทีเอง1 นาทีเอง6 7 8 9 12 13ผมคิดว่าแถวนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอน คนเราถ้าไม่เจอของดีนะไม่หยุดนานขนาดนี้
คนอยู่แถวเนี้ย
ต้องมีอะไรดีๆแถวนี้แน่นอน
เขาให้ขึ้นมาข้างบนมาอยู่อะไรตรงนี้
เดี๋ยวเขายิ้มทำไมฮะ ยิ้มทำไม เมื่อมาถึงตรงนี้คุณถอดกางเกงทำไมครับ
เวลาล้มอ่ะ ล้ม เอาเข่าตั้งนี่ปุ๊กเลย
โอ้
ส่งก็ส่งเลย จับลงไปนี่ยึกยักยึกยัก
เอาละครับ ครั้งแรกถือว่าไม่ได้นะครับเหลือครั้งนี้นะครับเป็นโอกาสของ
แก้ตัว
แก้ตัวแต่ได้3ท่านครับเอาละ3คนละทีนี้ พลังความสามัคคีของ3ท่านนี้นะครับจะเห็นจากบัดนี้เป็นต้นไปโอ้เอาละครับฟิตแล้วครับ เอาละโอ้ พร้อม นี่คือ3คนนะครับกับ
ล็อกไปเลยเนี่ย
พร้อม ไปแล้วครับพร้อมแล้วครับมาแล้วครับเร็วมาแล้วครับโอ้โหตีโค้งตีโค้งตีโค้งแล้วครับตีโค้งแล้วครับ เอาละครับบอกคนไปดีๆไปดีๆ เอาแล้วไปได้ไปได้เอาแล้วครับลงไม่ลงลงไม่ลงเพื่อนได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ตีโค้งตีโค้ง ตีโค้งตีโค้ง มาแล้วครับบอกดีครับบอกดีครับเวลาดีมาก เวลาดีมากครับไปไม่ไป เอาแล้วครับ30 วินาทีเอง30 วิเอง30 วิเอง โอ้มีโอกาส30 วิเอง30 วิเองเร็ว ได้ เร็ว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 ไม่ได้เร็วเร็ว เร็วไปเลยดันเลยดันเลย ไปเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เร็ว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 เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวมาแล้วนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ไปเลยไปเลยนิดเดียว ต้องขึ้น3 คนแล้วคุณอยู่ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
คุณ มันก็หายไปไหนครับ
มันแล้วครับ ก็ถีบส่งปุ๊บไปเลย แล้วนี่ก็ไม่เคยห่วงหน้าห่วงหลังเลย พอตัวแล้วได้ปล่อยเลย
ไปเลย
ไปเลย
โอ้อ้าวมานอนนี่ทำไมอ่ะ เขาทำงานกันอยู่ โอ้โหต้องขึ้นครบ3 คนนะครับเฉียดฉิวไปนิดเดียวนะคุณหน่งขึ้นไม่ทันนะครับ1 นาทีไป13นะฮะที่ตอนตีระฆังสุดท้ายก็จะขึ้นมาได้เลยเวลาไปแล้วนะครับเป็นว่า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ โอ้เอาละครับเป็นว่าไม่ได้นะครับเป็นว่าคุณกระจรศักดิ์ได้ไปก่อน1 คะแนน